สำหรับการประกวดของเราในปีนี้เรียกได้ว่าเป็นปีที่สามแล้วที่เราได้มาเจอนะคะกับทุกๆท่านณสถานที่แห่งนี้นั่นเองค่ะบรรยากาศก็ยังคงอบอุ่นเหมือนเดิมนะคะและก็ขอต้อนรับสำหรับผู้ปกครองของน้องๆผู้เข้าประกวดทั้งสามรุ่นในวันนี้ด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นน้องๆรุ่นชาย สามถึงสิบห้า ปีนะคะน้องๆค่ะ สามถึงเก้า ปีหญิงและ สิบถึงสิบห้า ปีหญิงนั่นเองค่ะซึ่งนอกจากเราจะมีการประกวดกับทูตอนุรักษ์ผ้าไหมโฮสุรินทร์ปีที่สามแล้วนะคะเรายังมีการมอบโล่ประธานและก็รวมไปถึงเกียรติบัตรนะคะสำหรับช่วงเวลาที่สำคัญต่อจากนี้ไปด้วยค่ะ
หมูบายสีมีทั้งเหล้ายาเป็ดไก่ปูปลากุ้งผ้าปลายำต้มแดงต้มขาวกับข้าวอันดับสามมะพร้าวอ่อนกล้วยน้ำมีตามต้องการ
สาธุถ้าเจ้าที่เจ้าทางมีจริงนะขอให้ผมชนะการประกวดด้วยเถอะ ถ้าผมชนะการประกวดนะผมจะซื้อหัวหมูมาเลี้ยงเป็นร้อยๆหัวเลยสาธุ พอมาถึงเวลาประกวดจริงเนี่ยผมรู้สึกสั่นไปทั้งตัวเลยครับไม่รู้ว่านี่คือการเก่งหรือการกลัว เพราะสิ่งที่ผมอยากได้ที่สุดคือชัยชนะของเวทีนี้แต่ที่แน่ๆผมต้องซื้อหัวหมูไปเลี้ยงเป็นร้อยๆหัวเลยครับ
ภวันตุเต
สงสัยจะไม่มั่นหน้าตัวเองเลยเนาะถึงต้องใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะก็สู้ฝีมือคนอย่างฉันไม่ได้หรอก ตัวหนูอ่ะมั่นใจอยู่แล้วค่ะว่าต้องชนะแน่ๆเลยเพราะดูจากผู้เข้าประกวดแล้ว ก็ไม่มีใครจะเอาชนะหนูได้เลย บอกเลยค่ะงานเนี้ย จิ๊บจิ๊บ ไม่ต้องพึ่งเครื่องรางของขลังของใครทั้งสิ้นค่ะบอกเลยค่ะ สบายสบาย
โทษนะโทษนะ เราต้นน้ำเอง ขอโทษทุกคนด้วยนะคะเชิญทุกคนต่อเลยนะ
มีอะไรตกใจหมดเรารู้จักกันด้วยเหรอ
ไม่ไม่เราอะไม่ได้รู้จักกันเราอะแค่ได้ยินที่เธอพูดเมื่อกี้เราจะบอกให้นะคนเราอะถ้าจะเก่งไม่เอาตัวเองไปข่มคนอื่นหรอกนะและอีกอย่างเธอจะไปตัดสินใครด้วยการมองเขาอย่างเดียวไม่ได้นะ เธออะเป็นคนสวยแต่เธออะต้องสวยทั้งกายและสวยทั้งใจด้วยเราไปแหละ จริงๆนะครับ เรื่องสายประกวดเนี่ยหรือเรื่องการเป็นนักแสดงนะครับ มันคือสิ่งที่ผมเนี่ยใฝ่ฝันมาโดยตลอดเลยนะครับ ทั้งเรื่องการที่อยากได้รางวัลชนะเลิศบนเวทีแห่งนี้ ก็คือสิ่งหนึ่งที่ผมต้องการเหมือนกัน มันคงจะเป็นเกียรติแก่ตัวผมมากๆเลยครับ ถ้าผมได้รับรางวัลนี้ แต่แล้วสิ่งสำคัญกว่าที่ผมว่าผมน่ะคือผู้ชนะนะครับ นั่นคือรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ผมคิดว่าสิ่งนี้สำคัญที่สุดนะครับ ขอบคุณครับ
ขอโทษนะพอดีฉันติดธุระไปงานพรีเซนเตอร์งานหนึ่ง นี่ก็ late มามากแล้ว งั้นเรามาบวงสรวงพร้อมกันเลยดีไหม ไปสิ ได้สิ ได้ ด้วยที่อาหนูเป็นผู้สนับสนุนในการประกวดครั้งนี้ แต่หนูบอกเลยว่าหนูจะใช้ความสามารถทั้งหมดมาประกวด แต่ถ้าเวทีนี้ล็อกให้หนูชนะ หนูจะออกจากการประกวดทุกการประกวดเลยค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเกรซี่นะ ขอโทษที่มาช้าไปนิดนึง อ๋อ ไม่ต้องตะลึงกับความสวยของฉันขนาดนั้นหรอก คอยดูฉันบนเวทีนะ จัดเต็มกว่านี้แน่นอน
แก แกว่ามันออกมาจากโลกการ์ตูนหรือเปล่าอะแต่งขนาดเนี้ย เอารางวัลไปให้มันเลยดีกว่าไหม
โอ๊ยแกก็คนมันไม่มีความสามารถปะ ก็ต้องแต่งตัวกลบเกลื่อนแบบนี้แหละ เพราะเราสองคนพี่น้องอะมีดีกว่ามันตั้งเยอะ อย่าได้แคร์ค่ะ
ลุคของเกรซี่วันนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแฟชั่น costume ต่างๆ ในตัวของเกรซี่ก็ชนะขาดทุกคนอยู่แล้ว งานนี้มันบอกได้อยู่แล้วว่าใครคือผู้ชนะอันดับหนึ่งเกรซี่
หนูตั้งใจมากๆค่ะกับการประกวดในครั้งนี้ หนูไม่รู้หรอกว่าตัวหนูหรือพริตตี้จะได้รางวัลนี้ แต่สิ่งที่หนูมั่นใจมากๆก็คือ คนอย่างหนูไม่แพ้ใครแน่นอนค่ะ แต่ถ้าแพ้ให้ได้ก็พริตตี้คนเดียวเท่านั้นนะคะ อย่างน้อยเขาก็หน้าเหมือนหนูอะ
อ้าว เรื่องแบบนี้ใครๆเขาก็อยากเอาชนะกันหมดแหละค่ะ ไม่มีใครบ้างที่อยากชนะ และเวทีนี้คือเวทีของหนูที่หนูจะสามารถเดินต่อสู่วงการบันเทิงได้ และหนูจะไม่ยอมแพ้ครั้งนั้น ต่อให้เป็นทัมมี่ก็เถอะค่ะ ถ้าชนะด้วยเล่ห์ไม่ได้ก็ต้องใช้กล งานนี้มันต้องเป็นหนูคนเดียวเท่านั้น กับรางวัลผู้ชนะเลิศในค่ำคืนนี้ หนูจะไปคว้ามันกลับบ้าน
เอ้าเธอให้เป็นอะไรของเธออะเดินซ้ำแค่เนี้ยยังมาทำเป็นอ่อนแอหรือปะ
พวกเธอสองคนตั้งใจเดินชนฉันเพราะพวกเธอไม่อยากให้ฉันชนะใช่ไหมล่ะ
นี่แกจะมาปักปั๊มพวกฉันสองคนไม่ได้นะฉันก็เดินซับของฉันอยู่ดี พวกเขาให้ฉันเดินเป็นคู่อยากเธอเองหรือเปล่าที่ผิดคิวเธอมาโทษพวกฉันอีก
พวกแกสองคนตั้งใจแกล้งฉันพวกแกต้องโดน
นี่พอหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ตกลงนี่พวกเธอจะมาประกวดกัน หรือว่าพวกเธอจะมาทะเลาะกัน ถ้าเธอคิดจะเอาชนะกันอ่ะ เธอก็ไปแข่งกันบนเวทีสิ ไม่ใช่มาทะเลาะกันแบบนี้ ตกลงจะประกวดต่อ หรือว่าจะพอแค่นี้คะ
ยกเลิกไม่ได้นะครับ ผมตั้งใจกับการประกวดครั้งนี้มาก ผมอยากทำตามความฝันครับ
ที่แกบอกว่าตามความฝันเนี่ยนะ แกก็ได้แค่ฝันแหละ อ๋อ หรือแกไปบนเจ้าที่เจ้าทางไว้ ว่าแกจะเลี้ยงหัวหมูร้อยหัว ฉันเนี่ยขำจริงๆเลย ครูคะตัดสิทธิ์พวกมันเลยค่ะ ออกไปไปน่ารำคาญ
โฟกัสก็ไปว่าเพื่อนเขาแบบนั้นไม่ได้นะลูก เราก็ต้องค่อยๆคุยกับเพื่อน เราจะไปตัดสินเพื่อนเขาแบบนี้กันไม่ได้นะคะ ยังไงก็ค่อยๆคุยกันนะลูกนะ
เธอ ทำไมเธอพูดแบบนั้นล่ะ คนเราจะเอาชนะกัน มันก็ไม่ใช่ด้วยการไปดูถูกเขานะ เธอลืมไปหรือเปล่า การแข่งขันมันมีแพ้มีชนะ แต่พวกเธอก็อย่าลืมเรื่องน้ำใจนักกีฬากันสิ พวกเราน่ะต้องรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกัน นั่นคือคุณสมบัติของผู้ที่มีความสามารถและมืออาชีพนะ
ทุกคนรู้ไหมว่า สิ่งสำคัญของผู้ที่ประสบความสำเร็จ เขาไม่เคยบ่นหรือไปตำหนิไปทำร้ายผู้อื่น เพราะสิ่งเหล่านั้นจะทำให้ขาดความน่าเชื่อถือ ตัดสินตัวเองก่อนที่จะให้ใครมาตัดสินพวกเธอ
ผมเข้าใจนะว่าทุกคนอ่ะต้องการตำแหน่งนี้ แต่ผมว่าทุกคนอ่ะก็ต้องเอาความสามารถออกมา นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดของการประกวดแล้วแหละ
บางทีที่หนูคาดหวังมากเกินไป มันก็ทำให้ดูแย่ไปหมด หนูว่าการบูลลี่คนอื่นนั้นก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นเลย
ทุกการประกวดนะครับ มันมีกิเลสทุกอย่าง และทุกการประกวดหลาย ๆ เวทีนี่แหละครับ อันนี้เนี่ยผมเข้าใจดีเลย สุดท้ายแล้วนะครับ จิตใจของมนุษย์นั้นน่ะ ก็สำคัญที่สุดนะครับของการดำเนินชีวิต และรู้จักตัวเองให้มาก ๆ ผมคิดว่านี่แหละครับ คือสิ่งที่ดีที่สุด
บางครั้งคนที่มี option มากกว่าคนอื่น ก็ไม่ได้ดีไปกว่าคนอื่นเลย มันก็แค่ช่วยเรื่องสรีระร่างกายต่างๆ แต่มันไม่ได้ช่วยเรื่องความเป็นคนเลย
หนูว่านะคะจริงๆ ทุกการประกวดเขามีเกณฑ์การตัดสินที่มีคุณภาพอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ขึ้นอยู่กับว่าผู้เข้าประกวดให้เกียรติกฎเกณฑ์ของเขาแค่ไหน ก็เท่านั้นแหละค่ะ
บางครั้งความทะเยอทะยานของเรานั้นมากไป มันก็ออกมาดูไม่ดีเหมือนกันนะคะ หนูคิดว่าความพอดีนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่มีคุณค่าที่สุด บางครั้งการอยากได้มันมาด้วยกิเลส ก็ทำให้เกิดความพยาบาทในจิตใจ
หนูขอพูดสั้นๆเลยนะคะว่า ความอดทน ความขยันหมั่นฝึกซ้อม นี่แหละที่จะนำพาทุกคนไปสู่ฝันที่ทุกคนต้องการ ขอให้ทุกคนโชคดี
ด้วยกระหม่อมฉัน บริษัท First Star สองศูนย์สองศูนย์ จำกัด ผู้ถือลิขสิทธิ์โครงการการประกวดคัดเลือก ทูตน้อยอนุรักษ์ผ้าไหมโฮจังหวัดสุรินทร์ ได้มีการจัดกิจกรรมการประกวดคัดเลือก ทูตน้อยอนุรักษ์ผ้าไหมโฮปีที่ สาม และ Challenger Kids ผู้ถือลิขสิทธิ์โครงการการประกวดเวทีสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย Challenger Kids และโครงการคัดเลือกตัวแทน ทูตเยาวชนและวัฒนธรรมสยาม ได้จัดพิธีมอบเกียรติบัตรแก่ทูตเยาวชนและวัฒนธรรมสยาม หัวข้อสัดส่วนเกณฑ์การให้คะแนนที่ชัดเจนมากๆ เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะว่า คณะกรรมการแต่ละท่านจะดูแลในส่วนของ part ไหนบ้าง หรือว่าเกณฑ์การตัดสินในส่วนไหนหลักๆกันบ้างนะคะ ขออนุญาตแนะนำสำหรับคณะกรรมการท่านแรกของเราค่ะ Miss วาย บี Thailand คณะกรรมการคัดเลือกทูตน้อยอนุรักษ์ผ้าไหมโฮประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะกรรมการท่านต่อมาค่ะ คุณณชมนทรมณีรัตน์ค่ะ ผู้จัดการกุนเชียงห้าดาว สาขาเกาะเสม็ดห้องเสื้อณชมนทร คณะกรรมการท่านต่อมานะคะ ศิลปินนักแสดง ผู้บริหารหุ้นส่วนร้านสามวันสองคืนลาดพร้าววังหิน เจ็ดสิบเอ็ด และคณะกรรมการท่านสุดท้ายค่ะ ซี อี โอ จาก Training Room เชียงใหม่ ท่านจะให้คะแนนในเรื่องของบุคลิกภาพนะคะ ยี่สิบ คะแนนด้วยกันค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์สุภพัฒน์สวนแก้วค่ะ และนี่ก็คือท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสี่ท่าน อย่างที่บอกนะคะว่า
เฮ้ยโฟกแกอะไม่ต้องไปคิดมากหรอกนะ เรื่องที่โฟกัสมันว่านายอะ
แต่มันก็จริงอย่างที่โฟกัสมันพูดแหละ ดูสภาพแล้วดิ จะเอาทางที่ไหนไปชนะใครได้
โฟกเชื่อเรานะ กรรมการที่อยู่ข้างหน้า เขาจะต้องตัดสินจากความสามารถของนายเป็นหลัก ไม่ใช่เพราะสิ่งที่นายเป็น นายอะนะ ต้องมั่นใจและก้าวเดินออกไปทำให้ดีที่สุดที่นายทำได้นะโฟกเชื่อเรา
ขอบคุณนะ
อืม
นี่แกจะมาหาเรื่องอะไรฉันอีกล่ะโฟกัส
เปล่าไม่ได้จะมาหาเรื่องแต่ฉันจะมาขอโทษอะที่ฉันไปว่าแกอะ
ขอโทษ
ใช่ใช่ขอโทษขอโทษที่ฉันไปว่าแกอะเรามาเป็นเพื่อนกันไหม
เพื่อน
โฟกนายจะงงอะไรเนี่ย เขามาขอเป็นเพื่อนน่ะ ก็ตอบเขาไปสิ
ก็ได้ พอผมเข้าการประกวดนี้นะ มันทำให้ผมรู้ว่าการชนะแบบไม่บริสุทธิ์อ่ะ มันโคตรน่าเกลียดเลย แต่มันทำให้ผมรู้ว่าการชนะใจคนอ่ะ มันโคตรเจ๋งเลย
ในการประกวดทุกคนต่างมีจุดมุ่งหมายแต่หนูรู้แล้วว่าการให้อภัยกันและกันมันโคตรดีเลยกว่าการได้แชมป์ซะอีก
พอผมได้เห็นบรรยากาศที่เปลี่ยนไปแบบนี้แล้วนะครับ ผมรู้สึกได้เลยครับว่า เวทีการประกวดในครั้งนี้เนี่ย มันให้อะไรมากกว่าที่ผมคาดหวังไว้ตั้งเยอะเลยครับ ผมรู้สึก happy มากๆเลยครับ ที่ได้มาร่วมประกวดในครั้งนี้ด้วย
หมายเลขสามค่ะเด็กชายนราธิปกาญจนศรีสิงห์ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
เกรซี่ เราขอโทษนะ เราไม่น่าไปแกล้งเธอเลยอะ
เราก็เหมือนกันนะ ที่ผลักเธอให้ล้มอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก เราเข้าใจ ทุกคนอยากได้รางวัลนี้กันทั้งนั้นแหละ ฉันก็ต้องขอโทษพวกเธอเหมือนกัน ที่ฉันโมโหแล้วไปทำอะไรพวกเธอ พวกเรามาเป็นเพื่อนกันนะ
แต่ฉันก็ยังต้องเอาชนะเธอให้ได้นะ ด้วยฝีมือไม่ใช่การโกงนะ
งั้นก็ลองดูสิ
ความรู้สึกที่หนูได้จากการประกวดในวันนี้ หนูไม่รู้เลยว่าหนูจะชนะหรือเปล่า แต่สิ่งที่หนูได้ในวันนี้คือประสบการณ์ แค่นี้หนูก็มีความสุขแล้วค่ะ
หนูมั่นใจมากๆค่ะ ว่าสิ่งที่ได้มาในวันนี้ คือมิตรภาพที่ดีค่ะ และหนูคิดว่ามันจะเป็นความทรงจำของหนูที่ดี ไปอีกนานแสนนานเลยล่ะค่ะ
แต่หนูกล้าบอกเลยว่าเวทีการประกวดในครั้งนี้ มันสุดยอดมากๆเลยค่ะ จากความขัดแย้งสู่มิตรภาพที่ดีต่อกัน มันรู้สึกใจฟูแบบบอกไม่ถูกเลยแฮะ
ไม่ว่าใครจะชนะในวันนี้ แต่แพรหมายว่าทุกคนทำอย่างเต็มที่แน่นอน และภาพสุดท้ายของการประกวดคือ ทุกคนต้องมีน้ำใจนักกีฬา ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แพรหมายว่า สุดท้ายแล้ว กองประกวดจะไม่เป็นสงครามนักล่าฝันอย่างแน่นอน